สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับสาวโรงงานค่ะมื้อนี้ ค่ะมื้อนี้สาวโรงงานสิมา เฮ็ดเมนูเนาะค่ะต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะ ค่ะวัตถุดิบของสาวโรงงานเนาะค่ะ ก็สิมีไก่ค่ะไก่นี่มีเทิงเครื่องในเนาะค่ะสาวโรงงานก็ฟักใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะ ใบมะขามอ่อนค่ะพี่น้อง เป็นยอดมันเนาะค่ะ เพิ่มความสมความเปรี้ยวของมันเนาะค่ะ แล้วก็ ต้นหอมค่ะ ก็สิมีข่าตะไคร้เนาะค่ะใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็พริกเนาะค่ะตำพอบุกพอเนาะค่ะ เพิ่มความเผ็ดเนาะค่ะแต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดหลายเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาเกลือผงชูรสแล้วก็รสดีเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยเนาะค่ะ จ้าสาวโรงงานก็ต้มน้ำให้มันเดือดก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่เครื่อง ต้มลงไปเนาะค่ะข่าตะไคร้ใบบักกูดเนาะค่ะ พริกหัวหอมเนาะค่ะ อันนี้ใส่ลงไปเพื่อที่สิได้ดับคาวเนาะค่ะพี่น้อง อาจสิเว้าติดๆขัดๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ สาวโรงงานก็ สิใส่ไก่ลงไปเลยเนาะค่ะ ไก่บ้านมาจากบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นฝากมาให้เนาะค่ะ ของฝากจากบ้านเฮาเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิปรุงไปนำเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่รสดีค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะ ค่ะสาวโรงงานก็ปรุงเรียบร้อยเนาะค่ะ ต่อไปก็สิท่าไก่มันสุกเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิปิดหม้อฝาหม้อไว้ค่ะพี่น้อง ไก่ก็เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง แต่บ่ทันได้สุกคักเนาะค่ะ ต้องต้มไปอีกจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิใส่ใบบักขามอ่อนลงไปเนาะค่ะ เพื่อที่สิเฮ็ดให้มันส้มเนาะค่ะ มีความส้มเนาะค่ะ ใบบักขามอ่อนค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีใบบักขามอ่อนก็ใส่บักขามเปลือกลงไปได้ค่ะ ก็แซ่บค่ะพี่น้อง สาวโรงงานก็สิต้มให้มันเปื่อยอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ไก่สาวโรงงานตอนนี้มันบ่ทันสุกคักเนาะค่ะ ค่ะก็รอไก่เปื่อยเนาะค่ะ ค่ะหลังจากใส่ใบบักขามลงไปแล้วก็ไก่ก็สุกแล้วเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิซิมเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วค่ะ มีทุกรสชาติเลยค่ะ ส้มของใบบักขามเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ สาวโรงงานก็สิใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้อง สาวโรงงานก็สิไปตักใส่ถ้วยสู่พี่สู่น้องกินจ้า ค่ะ กะตักใส่ถ้วยเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ไผอยากลองเฮ็ดเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งช่องสาวโรงงาน พาทำ พาแซ่บได้เนาะค่ะพี่น้อง ไก่บ้านของฝากจากยายเนาะค่ะ ส่งมาจากบ้านเนาะค่ะ ตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ กะจบส่ำนี้เนาะค่ะ ผิดพลาดเรื่องใดก็ขออภัยนำเนาะค่ะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวโรงงาน พาทำ พาแซ่บนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ